เจ้าเห็นกูใส่บาตรแล้ว
สวัสดีจ้า โอ้ย อากาศหนาวหลายมื้อนี้พากันมาอักกินเชื่อม เชื่อมบักเขือเทศค่ะ บักเขือเทศใหญ่
ไปจ้าไปจ้า
เอานะตุ้ยเบิ่งดู
แซ่บแซ่บ
เทียบเทียบมาเด้
แซ่บแซ่บค่ะ
อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน
พี่น้องเอ้ย
นี่ก็แซ่บ
มาพี่น้องมา
มาพี่น้องมา
อันนั้นเราอันเราพิการเราเลยได้เมียบกิน
พี่น้องซุ่มเด้ สงกรานต์เด้อ แม่เน็ตกินเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินนั่น
เราไม่ซุ่มกินมา
บักเขือเทศกวนนำกันเด้อค่ะ เชื่อมบักเขือเทศ
เอาอีตุยให้อีสงกรานต์เบิ่งเน้มเน้มถามดู
<laughs> เด้ย่าตุ้ยอะการเอ้ย
มาเด้อสงกรานต์เอ้ยย่ากินนั่นบักเขือเทศ
<laughs> เชื่อมบักเขือเทศ สะออนเพิ่นเอามาขายถุงละห้าบาทถุงละกิโลพุ่นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ๆแซ่บวันนี้แม่
แซ่บแซ่บ
ค่ะมากินนำกันมากินนำกัน เด้อค่ะถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆอืม หนาวหลายลมกะลมหนาวกะหนาวกะพากันมาอักกินซั่นตั่วบัดนี้
ล้มหลายหนาวหลาย
แซ่บเลย
อยู่ในห้องแซ่บเสยละ
แซ่บเลย
มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินเด้อค่ะ ลองเบิ่งดู คันผู้เคยเฮ็ดก็ ก็แล้วไปคันผู้บ่เคยเฮ็ดก็ลองเบิ่งเชื่อมบักเขือเทศใหญ่นะคะ
เขา
เปิดอ่างเขาอย่างน้อยเนาะ
แซ่บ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 
เอาเขา เอาเขาตุดกินได้พุ่นแหละ
บรรยากาศ
เย็นเจี๊ยบ
บรรยากาศแสนจะอบอุ่น
เย็นเจี๊ยบบรรยากาศอะ
น้ำหมี่เจี๊ยบกับเย็นเจี๊ยบ
บรรยากาศ อืมยันบักเขียแช่ก็เย็นเจี๊ยบ เฮ็ดแต่มื้อวานนี่มื้อก่อนนี่เอาใส่ตู้เย็นไว้ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บจั่งว่าล่ะจ้ามากินนำหมู่ค่อยแซ่บ
มามามา
ใส่บอกข้าวน้ำจีแซ่บเนาะ
เจี๊ยบน้องกันเด้อ
ใส่หน่อยหนึ่งอยู่เดะล่ะนะ
ใส่หลายๆเติบ
ไปอยู่
อืมใส่หน่อยหนึ่งอยู่บักกะทิอันนั้นน่ะนี่กะทิกล่องใส่หน่อยหนึ่ง คันใส่หลายย้านมันบ่แม่นแนวกันก็เลย
มันบ่แม่นแนวกันหรอก
เออใส่หน่อยหนึ่งซั้นเดะ
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บโอ้ยจิบ่เป็นสวยเลยน่ะ
<laughs> เอาอีกเด้อจ้าเอาอีกเด้อหมดแล้วก็เอาอีก จ้า
อร่อยกับอิ่มเป่งแล้ว
อ่ะ แซ่บนำกันเนาะค่ะเนาะเอาคลิปนี้จบไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า